ภารกิจของเราวันนี้คือ พาน้องกระต่ายน้อยกลับบ้านค่ะทุกคน มีกองเชียร์ด้วยนะคะ ดูค่ะ ลุ้นใหญ่เลย ทั้งพี่นำโชคและน้องอิงฟ้านะคะ ให้กำลังใจแม่ แม่คอยจับกระต่าย เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะคะว่าภารกิจวันนี้จะสำเร็จไหม พี่นำโชคกับอิงฟ้าลุ้นมากเลยค่ะ แม่ก็หลอกล่อสุดชีวิตเลยนะคะ วันนี้กับน้องกระต่ายน้อยสีขาวแสนซนของเรานะคะ หลุดออกไปข้างบ้าน เพื่อนบ้านเขาก็เดินมาบอกนะคะว่า น้องกระต่ายเราออกไปบ้านเขา เราก็กังวลเนาะว่า น้องเนี่ยจะไปแอบกินผักเพื่อนบ้านหรือเปล่า เราก็เลยต้องจัดการแบบนี้ค่ะทุกคนว่า ไป จับน้องกลับบ้านดีกว่า อืมเพราะว่าน้องตอนนี้ดื้อเราก็ต้องแยกน้องออกมานะคะ วันนี้ก็เลยเอาเม็ดอาหารไปให้ คอยใจเย็นนะคะน้องก็ค่อนข้างจะตกใจค่ะ
ค่อยๆเข้าไปจับเลย
เพราะว่า น้องมาอยู่กับเรายังไม่นานนะคะ ยังไม่ชิน
อืมไม่จริงหรอก
ต้องให้เวลาน้องกระต่ายน้อยนิดนึงค่ะ
กำลังหลอกล่อนะ
ส่วนเพื่อนๆเขาทั้งอีกสามตัวนะคะ ก็จะอยู่บ้านอีกฝั่งหนึ่งเราทำรั้วให้อย่างดีค่ะ
กำลังหลอกล่อครับ
แต่ว่าน้องกระต่ายน้อยแสนซนของเราเนี่ยชอบมุดออกไปค่ะทุกคน
กำลัง กำลังปลอมตัวเป็นกระต่ายเหลือง
ตัวอื่นๆก็อยู่ในเล้าไก่นะคะ
ครับไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูว่าคุณแม่จะหลอกล่อน้องกระต่ายน้อยได้สำเร็จไหม
อันนี้คือกองเชียร์ครับ กองเชียร์ครับ
ดูกองเชียร์เถอะค่ะ ลุ้นใหญ่เลย
อันนี้คือกองเชียร์นะครับ
จากที่เห่ามากๆตอนนี้อึ้งกันไปเลยค่ะ
กองเชียร์
ดูค่ะทุกคน ตามมาดูค่ะว่า แม่จะทำสำเร็จไหม
ติดตามกันต่อครับ
ไปกันค่ะ ไปกัน
จะได้หรือเปล่า
เราพูดเสียงดังไม่ได้นะคะ เดี๋ยวน้องกระต่ายตกใจ
ต่อ E ต่อ อี พี ที่สองนะครับ ใช้อุปกรณ์ช่วยครับ ลักษณะคล้ายๆสุ่ม แต่ไม่ใช่สุ่มครับ แต่มันคือ ฝาชี ย่านงนะครับ ฝาชียายนง ติดตามนะครับ ต้องใช้ตัวช่วยครับ ดูนะครับ กำลังหลอกล่อด้วยหัวอาหารครับ ภารกิจนี้จะสำเร็จหรือเปล่าครับ โปรดดูนะครับ กำลังครับ กำลังครับ กำลังมาครับ โปรดติดตามครับ ลุ้นช่วยกันนะครับ
วันนี้ภารกิจเราล้มเหลวค่ะทุกคน
เห็นแล้วครับ
ขอบคุณสำหรับกองเชียร์จ้า